สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่าง แบบเก้าชุดตรง ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะทำนะคะ สูตรสิบล่างนะคะ จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่างแบบเก้าชุดตรงนะคะ เป็นสูตรเดินดีระยะยาวนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของเก้าชุด ตรง เริ่มแต่งวดที่ออกสามแปดเป็นงวดที่หนึ่งอ่ะแนวทางของหลักสิบล่างนะคะ จะมีสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกสองเป็นห้าได้สอง สาม ห้าส่วนหลักหน่วยจะเป็นแนวทางของเลขคู่แปดศูนย์สองออกสามแปดเป็นงวดที่หนึ่งงวดที่สองนะคะห้าหกแปดกับเจ็ดเก้าหนึ่งออกหกหนึ่งหลักสิบเลขหกนะหลักหน่วยเลขหนึ่งแนวทางของเลขคี่นะคะอ้าวโอเคเนาะต่อไปนะคะงวดที่สามนะคะหลักสิบหนึ่งสองสี่หลักหน่วยหนึ่งสามห้าออกมาที่สองหนึ่งนะคะหลักสิบเลขสองหลักหน่วยเลขหนึ่งอาจารย์ขอใช้สีเดียวกันเลยค่ะสองหนึ่งนะคะก็จะได้สองหนึ่งแบบนี้ต่อมานะคะงวดที่สี่ห้าหกแปดนะคะหลักสิบเลขผสมนะส่วนหลักหน่วยจะเป็นเก้าหนึ่งสามแนวทางของเลขคี่ออกห้าหนึ่งนี่ต่อไปนะคะงวดที่ห้าสองสามห้ากับสามห้าเจ็ดนะคะแนวทางของเลขผสมกับเลขคี่ออกมาที่สองสามต่อไปงวดที่หกห้าหกแปดนะกับเก้าหนึ่งสามออกห้าหนึ่งนะคะหลักสิบเลขห้าหลักหน่วยเลขหนึ่งการหยิบสีผิดนะคะห้าหนึ่ง ต่อไปนะคะงวดที่เจ็ด สี่ห้าเจ็ดนะจับคู่กับแปดศูนย์สองแนวทางของเลขคู่นะคะออกมาที่ห้าศูนย์ หลักสิบห้าหลักหน่วยศูนย์นะคะมาทั้งหมดสาม สามคูณสาม สาม สามเป็นเก้าชุดตรงนะคะห้าศูนย์ ต่อไปนะคะ งวดที่แปด สี่ห้าเจ็ดกับสี่หกแปดออกห้าสี่นะคะ นี่ค่ะแม่มาถ้าจับแบบนี้จะตรงทุกงวดเลยนะคะแปดงวดเลยรวดแล้วนะคะ ต่อไปงวดที่เก้า สองสามห้ากับสองสี่หกแนวทางของเลขคู่นะคะสูตรนี้อาจารย์แยกไปเลยนะคะว่าเป็นคู่คี่ไปเลยนะคะออกสามสอง นี่ค่ะ เลขสองส่วนฝั่งนี้ก็สามสอง มาตรงเลยนะคะสามสอง ต่อไปนะคะงวดที่สิบ สองสามห้ากับหกแปดศูนย์นะออกสาม หก สามหกนะคะ ต่อไปงวดที่สิบเอ็ด ห้าหกแปดนะคะกับห้าเจ็ดเก้าแนวทางของเลขคี่ออกแปดห้า แปดตัวนี้นะคะแล้วห้าตัวนี้ แปดห้านะต่อไปนะคะงวดที่สิบสอง ศูนย์หนึ่งสามกับสองสี่หกนะออกมาที่ศูนย์หกอันนี้เลขคู่นะคะเลขหกอันนี้เลขศูนย์ ศูนย์หก ต่อไปนะคะงวดที่สิบสามอันนี้คืองวดที่แล้วนะคะสำหรับสองสูตรนี้ยังเข้าดุอยู่นะคะ อาจารย์ก็ลองคำนวณให้ชมนะคะก็คือแปดเก้าหนึ่งกับสามห้าเจ็ดเนี่ยออกที่ที่แปดแล้วก็เจ็ด ใครจะเอาไปเทียบกับสูตรแบบ ยี่สิบห้าชุดตรงก็ได้นะคะมี เอฟ ซี ขอมานะอาจารย์บอกก่อนเลยว่าวางไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะลองไปค้นหาดูนะคะไปเสิร์ชหาดูว่าเอออยู่อยู่ใน แนวทางของคลิปที่เท่าไหร่นะคะยี่สิบห้าชุดตรงนะ น่าจะเป็น อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชมอาจารย์วางให้แล้วนะคะแนวทางของหลักสิบกับหลักหน่วยอ่าหรืออาจจะชอบแบบสุดสุดใครสุดมันก็ได้นะคะบางครั้งจับมากระทบกันอาจจะมีการเข้าการหลุดแบบนี้นะคะชอบสูตรไหนก็ตามที่สูตรนั้นก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นงวดที่ที่เราจะใช้นะก็คือตรงนี้เลยนะคะ เป็นงวดที่สิบสี่งวดก็ถือว่าเดินยาวนะคะแบบหลักสิบแบบปักหลักนะคะจะได้ล็อกเดียวกันแปดเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็คือแปดเก้าหนึ่งนะคะแปดเก้าหนึ่งนะถ้าเกิดว่าแนวทางของเลขคี่นะคะก็จะเป็นแนวทางของเลขเก้านะคะใครจะชอบตัวเดิมก็เลขแปดหรือใครจะชอบเลขหนึ่งนะคะแต่ว่าหลักสิบนะถ้าเป็นชุดมาตรฐานอาจารย์ก็ น่าจะเป็นแนวทางของเลขเก้านะคะแบบนี้ แล้วก็มาจับคู่กับหลักหน่วยซึ่งเป็นเลขคู่จะมีสี่ หกและก็แปดในบางสูตรนะคะมันจะมีแนวทางของเด่นที่เป็นแนวทางของเลขแปดอยู่นะคะท่านผู้ชม รู้สึกว่าอาจารย์จะยังไม่ได้สอนด้วยซ้ำไปนะ เดี๋ยวมีเวลาจะลงให้อันนี้ก็ถ้าจับแบบนี้ก็ชอบแบบสามตัวนี้เลยก็ได้นะคะแนวทางของเลขหกตัวนี้ก็จะไปอยู่ในครบล่างนะคะ ครบล่างบางสูตรนะคะไม่มีไม่มีทั้งเลขสี่แล้วก็เลขแปดแต่จะมีแนวทางของเลขหกอยู่ คือว่าถ้าไม่เก้าหกก็เก้าเจ็ดแต่ถ้าสูตรนี้เดินนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็แนะนำให้ เอ่อสนใจที่สามตัวนี้เลยเนาะ แล้วบางบางทีก็จะบางทีก็เด่นหลักหน่วยตัวเดียวที่ตัวนี้บางทีก็เป็นตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดในครบอ่ะมันจะไม่มีสองตัวนี้เลยมันจะมีเป็นตัวนี้นะคะหรือว่าจะเป็นแนวทางของเก้าเจ็ดก็ได้นะคะงั้นก็ หลักสิบนะคะรู้สึกว่าหลากหลายสูตรก็จะเสถียรมาที่เลขเก้าเนี่ยนะแต่ถ้าเป็นหลักหน่วยนะอาจารย์บอกเลยว่ามันไม่ค่อยเสถียรนะคะอยู่ที่คนชอบใครจะตามตรงไหนนะคะ หรือว่าใครจะไปจับชนก็ได้นะคะ มันก็จะมีแนวทางเอ่อสิบล่างนะคะ เออแปด เก้าหนึ่งเนาะ แล้วเราก็มาจับกับ หน่วยล่าง เออสี่หกแปดแบบนี้นะคะเราก็จับไปเลย แปดสี่ แปดหกแล้วก็แปดแปด เก้า สี่ เก้าหก อ้าวเก้า เก้าแปดนะ แปดสี่แปดหกแปดแปดเก้าสี่เก้าหกเก้าแปดนะอันนี้คือแนวทางของสองตัวล่างแบบตรงนะคะแล้วก็มีตัวสุดท้ายหนึ่งสี่ หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปด จะมีด้วยกันทั้งหมดเก้าชุดนี้นะคะ บางสูตรแนวทางก็เด่นในหลักหน่วยเนาะบางครั้งก็เด่นในแนวทางของเลขหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีก็จะเป็นเลขคู่บางทีก็ เป็นเลขคี่เนี่ยหลักหน่วยก็มีอยู่หลากหลายสูตรซึ่งโอกาสการชนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะแล้วแต่คนจะตามที่สูตรไหน เลขคู่แบบ แบบสี่หลักก็มีนะคะหลักหน่วยที่อาจารย์เคยวางไปให้แล้วนะหลักหน่วยนะ มันจะมีตัวเลขถ้าเป็นหน่วย แบบสี่ตัวนะ หน่วยล่าง อาจารย์จำได้นะว่ามันจะเป็นแนวทางของเลขคู่นะคะก็คือน่าจะเป็น แนวทางของหกแปดศูนย์สี่อะไรประมาณนี้มันก็จะมีตัวเลขเหล่านี้ปรากฏอยู่นะคะมันจะมีถ้าเป็นตัวชนก็จะมีจากครบล่างก็จะมีเลขแปดเลขสองเลขเก้า เก้าแปดสองนะ โอ้วิธีการจับเนาะ ใครตามสูตรที่ถูกก็คนนั้นก็ได้โชคไปนะคะ เพราะว่าทุกสูตรที่อาจารย์วางให้นะคะล้วนแล้วแต่เข้าที่แปดเจ็ดทั้งนั้นเลยเนาะแต่ถ้าเราดูลักษณะแบบนี้นะ ตัวเลขที่น่าสนใจก็จะมีอ่ะ หลักหน่วยที่เป็นเลขสี่ตัวเดียวก็มีนะคะ หลักหน่วยที่อยู่ในเอ่อเลขหกอยู่ในครบล่างนะคะแล้วก็ หลักหน่วยบางครั้งก็ชนตัวนี้ด้วยเลขแปดนะคะอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็น เก้า สี่ เก้า หกแล้วก็เก้า แปดนะ แล้วหลักสิบนะคะที่เป็นเลขแปดกับเลขหกก็มีนะคะมันก็จะไม่ชนกับเลขเก้าอยู่ที่ท่านท่านจะตามในสูตรไหนนะคะแต่มาตรฐานในตัวเยอะคือเลขเก้าตัวนี้แหละ นี่ว่าจะเป็น แปดสี่นี้ก็มายากแปดหกเป็นสิบสี่ แปดแปดเป็นสิบหกอันนี้ก็ไม่แน่นะคะ ก็ ถ้าเรามุ่งหวังไปทางใดทางหนึ่งเพียงทางเดียวนะคะเราก็จะเวลามันถูกเราก็จะได้เยอะเวลามันไม่ถูก มันไม่มาเราก็จะเสียมากเสียน้อยอะไรแบบนี้นะคะอาจารย์จะเชียร์นะคะตัวนี้ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็ก็เชียร์ด้วยนะคะแต่ว่า ก็เชียร์น้อยหน่อยแล้วกันเนาะถ้ามันไม่มาทางนี้เลยเดี๋ยวก็ไปดูในสรุปโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะคะว่าจะ ไปในแนวทางของเลขอะไรนะคะท่านผู้ชมมีอยู่ประมาณนี้นะถ้าเป็นสูตรนี้เดินนะคะ แล้วมันจะมีแนวทางของหน่วยล่างเดินดีระยะยาวนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะ เออวางให้เนาะมันน่าจะมีแนวทางของตัว ตัวชนอยู่สองตัวนี้นะคะ หน่วยล่างประมาณสิบเก้างวดรวดเลยนะคะมีตัวเลขอยู่แค่สามตัวถ้าเราเอามาจับกระทบกับสามตัวเท่าเท่ากันเดี๋ยวเราลองดูนะว่าตัวไหนจะจะชนนะคะ จะชนที่ตัวไหนบ้างนะระหว่างสี่ หกและก็แปดแนวทางของเลขคู่เนี่ยกลับไปชนแต่ถ้าสูตรนี้หลุดไอตัวที่เป็นแนวทางของเลขคี่ตัวนั้นอาจจะโผล่ออกมานะคะจะอาจจะมาก็ได้นะคะเพราะอาจารย์คิดว่าสามโดยเฉพาะสองชุดนี้จะดังนะสำหรับงวดนี้ก็แนวทางตามที่สูตรกำหนดไว้นี่เลยนะคะสิบสี่งวดนี้ก็ถือว่าเดินดีระยะยาวแล้วนะ แล้วถ้าเป็นกำลังวันเนาะ กำลังวันมันเข้าของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าอยู่ที่เอ่อตัวที่อยู่ข้างข้างบนนะคะ เอฟ ซี สำหรับงวดนี้ อาจารย์ก็คิดว่าถ้ากำลังวันมันมาที่ล่างมันก็จะเด่นอยู่สองตัวนี้ นะคะนี่ ที่อาจารย์เขียนไว้นี่ก็คือ ถ้าเก้ามาก็คือเก้าสี่ เก้าแปด เพราะตรงนี้มานะคะแปดเนี่ยอยู่ล่าง แล้วตัวกลางในสามอยู่บน นะ แล้วก็หกตัวนี้อยู่ที่ล่าง ส่วนงวดที่แล้ว สามอยู่บนนะคะแปดเจ็ดไม่ติดกำลังวันนะสำหรับงวดนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมเนี่ย หนึ่งแปดสี่นะถ้าเป็นถ้าเราพูดถึงเรื่องล่างมันก็จะ อ่ะก็จัดไปก็เอาเก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าสี่เลยก็ได้ เพราะว่าหนึ่งก็มีเด่นในหลักหน่วยในชุดมาตรฐานด้วยนะเนี่ยตัวนี้ เก้าหนึ่ง เก้าแปดหรือว่าเก้าสี่ใครจะตามกำลังวันก็ได้นะคะ อ่ะก็เดินมาสามงวดติดเลยนะแล้วก็มางวดที่แล้วหลุดไปนะคะไปอยู่ข้างบน นี่ค่ะ ก็ ถ้ามาก็เนี่ยเก้าสี่ เก้าแปดอาจารย์ก็เดาๆว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะถ้ากำลังวันเดินมาอยู่ในทางของข้างล่างแต่ถ้า ไม่ติดข้างล่างนะคะท่านผู้ชมก็อาจจะไปอยู่ข้างบนนะทั้งเลขแปดทั้งเลขสี่เพราะว่าจะมีหนึ่งกับสี่มาตัวหนึ่งอาจารย์วางให้ไปแล้วนะแล้วก็แปดกับเก้ามาตัวบนนะคะ แปดกับเก้ามาตัวบน ส่วนใครรอข้อมูลบนก็ อาจารย์ก็วางแนวทางของสี่ตัวเด่นบนมาทั้งหมดหกสูตรแล้วนะคะท่านผู้ชมมีแต่สูตรดีๆทั้งนั้นเลยที่วางให้ไปนะ อ่ะ ใครชอบสูตรไหนก็ตามที่สูตรนั้นนะคะอาจารย์ก็ไล่ได้แค่วันหนึ่งก็ได้ประมาณสามคลิปเนี่ยแหละนะ นี่นะ เดี๋ยวจะลดหน้าจอนะคะให้ทุกท่านได้แคปไว้เผื่อใครชอบสูตรนี้ เก้าชุดตรงนะคะ ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ